คือการสื่อสารในหมู่พวกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะแล้วก็เราอยู่ด้วยกันหลายคน บางทีมันต้องมีการกำกับควบคุม ให้ความร่วมมือ นะครับเราไม่สามารถที่จะใช้ ชีวิตอย่างที่เรา ต้องการอิสระได้ทุกเรื่องทุกด้าน นะเพราะที่นี่คือโรงเรียนใช่ไหม โรงก็คือสถานที่อาคารที่ จัดตั้งขึ้นมาไว้ เรียน นะเรียนสองอย่างเรียนรู้กับเรียนหนังสือ นะเรียนหนังสือเนี่ยก็ว่านไปตามวิชาการ แล้วก็ไปทดสอบแข่ง นะแล้วก็มีการเก็บค่าบริการทางด้านการเรียนหนังสือ แล้วก็ที่พ่วงด้วยก็คือการเรียนรู้ทักษะชีวิต นะการอยู่ร่วมกันนะหลายๆอย่าง มันไม่มีในหนังสือเรียนมันต้องเจอเอง นะเช่นเด็กบางคนอยู่บ้านเนี่ย นะมีพ่อแม่มีคนรับใช้ดูแลให้หมดทุกอย่าง เสมือนว่าเป็นฮ่องเต้นะเป็นฮ่องเต้ในบ้านเป็นเจ้าชายเป็นคุณชายในบ้าน นะมีปัญหาอะไรเนี่ยพ่อแม่ก็ทำให้หมด จนผู้ปกครองบางท่านก็เหนื่อยเอือมระอาก็เลยต้องส่ง นะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ที่เขาดูแลจัดการเรื่องนี้ นะอาจจะสร้างความไม่พอใจไม่ถูกใจเราหงุดหงิด โกรธแค้น นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็มีเหตุ มีผลถ้าเหตุไม่มีผลก็ไม่เกิดแบบนี้ แต่ถ้าเรามองให้ดีเนี่ย ไอ้สิ่งที่พ่อแม่แล้วครูบาอาจารย์เนี่ยเขาให้เราทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่อง ไร้สาระเลยมันเป็นเรื่องจำเป็นที่มนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยมันพึงต้องมี นะเช่นการจัดการชีวิตของตัวเอง เป็นไปได้ไง15ปี16ปี ชีวิตยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันๆเอาแต่เล่นวันๆเอาแต่สนุกสนานเอาแต่เพลิดเพลิน หรือถ้าหนักหน่อยก็คือผลาญเงินพ่อแม่ มันเป็นไปได้ยังไงที่เด็กอายุวัยขนาดนี้เนี่ย โตแต่ตัวโตแต่อายุ นะแต่วุฒิภาวะ นะยังไม่มากพอ พี่ไม่ได้สร้างโรงเรียนขึ้นมาเพื่อสร้างกฎระเบียบวินัยที่เข้มงวดระดับถ้าเต็ม10ก็คือระดับ10นั่นไม่ใช่นะ แต่พี่เคนมาติวไปติวมาหลายที่พี่เคนก็รู้ว่าการติวที่เนี่ยยืดหยุ่นสูงนะ ถูกไหม
ครับ
ยืดหยุ่นสูงพี่ไม่ได้บ้าพลังถึงขนาดว่าต้องเป๊ะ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  พี่เอาแค่วินัย ในระดับที่ เราอยู่กันไม่อึดอัดอยู่แล้วสบายใจกันถ้าตึงกันมาก มันก็อยู่แล้วอึดอัด ถูกไหมแต่ถ้าหย่อนยานเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้งานได้การ วันๆร้องรำทำเพลง ถึงเวลาหนังสือไม่อ่านถึงเวลาเรียนก็แวบไปเล่น TikTok อย่างเงี้ย ไอ้นั้นมันก็หย่อนยานเกินไปความสกปรก นะมันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกกัน นะพี่ใช้แค่ความเข้มข้นเนี่ยแค่ระดับกลางๆนะระดับกลางๆขอแค่ให้เราเนี่ยดูแลจัดการตัวเองตื่นนอนให้เป็นเวลา บริหารเวลาเข้าห้องน้ำ นะยุคนี้เนี่ย มันมาถึงยุคที่เราต้องบริหารเวลาเข้าห้องน้ำกันแล้วอ่ะ ยุคพี่90นะห้องน้ำเนี่ยไม่มีใครอยู่นานๆหรอกเหม็น ลองนึกภาพดิในห้องน้ำเนี่ยนะ แต่ยุคนี้เนี่ยห้องน้ำเนี่ยโอ้โหเข้าไปได้เป็นวันบางคนอยู่เป็นวันเลยนะอันนี้ก็เกินไปนะ ถ้าเกิดว่า เข้าไปแล้วเนี่ยมันมีธุระปะปังที่ต้องทำอาบน้ำสระผม แปรงฟันซักผ้าอันนี้ไม่ว่ากันเลยนะ แต่ประเภทเข้าไปแล้วเอามือถือเข้าไปอ่ะ เข้าไปทำไม ถูกไหมแล้วเวลาที่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยมันเป็นเวลาเป็นของมีค่าคุณเอาเวลาไปดูหนังในห้องน้ำอะไรเงี้ย คุณก็มาอ่านหนังสือสิ ท่องศัพท์สิ ถูกไหม หรือใช้เวลาให้มันน้อยแล้วไปพักผ่อนสิ ห้องน้ำไม่ใช่ที่ควรที่จะไปสิงอยู่นานๆนะครับเรื่องห้องน้ำยังต้องบริหารนะ ตื่นนอนไม่เก็บที่นอนอย่างเงี้ย นะกินเสร็จก็ไม่เอาไปทิ้ง จะกินอะไรก็ ไม่จัดการบริหารเรื่องของปริมาณราคา กินเกินงบอีก นะกินของไม่เป็นประโยชน์อีก อันนี้คือเรื่องตัวเองทั้งนั้นเลยที่ต้องจัดการเรื่องนี้ถ้าอยู่บ้านไม่ต้องจัดการหรอกพ่อแม่มาถึงปุ๊บก็จัดการให้หมด บางคนกินก็ไม่ล้างด้วยนะ พ่อแม่ทำให้หมดอย่างเงี้ย พอมาเรื่องส่วนตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เรื่อง รอบข้างอีก เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องฝึกกันอีกที่นี่ไม่ใช่ที่บ้านที่บ้านนี้เราอาจจะอย่างที่บอกเป็นห้องเต้ได้ นะทุกอย่างฉันต้องเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลทุกคนต้องตามใจฉันถ้าไม่ตามใจฉันปุ๊บเนี่ยฉันจะเกเร ฉันจะเกลี้ยกล่อมแต่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บไม่ได้ นะไม่ได้คุณอยู่แล้วคุณเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ คุณทำอะไรแล้วเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้คุณไม่ทำอะไรแล้วเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ด้วย เช่นถึงเวลาทำความสะอาดอย่างเงี้ยเขามอบหมายหน้าที่กันเงี้ย บางคนนะทำดีมากเลยนะ พี่ยังคิดเลยว่าโอ้โหเด็กคนนี้พ่อแม่เลี้ยงมายังไงเนาะเขาน้ำใจเขาเยอะมากอะ เผื่อแผ่ให้กับ ชุมชนน่ะที่เขาอยู่อ่ะ มีน้ำใจมากเลย แต่หันไปดูอีกคนนึง เฮ้ยเขา จิตใจทำด้วยอะไรทำไมเขาถึงแบบหลบเลี่ยงอ่ะ ทั้งที่เรามอบหน้าที่กันแล้วแบ่งหน้าที่กันทำแล้วเนี่ย บางคนก็เดินหลบไปหลบมาอู้บ้างไปเข้าห้องน้ำบ้างแวบบ้างไปทำภารกิจส่วนตัวบ้าง ประโยคนี้ไม่อยากใช้นะว่าเลี้ยงกันมายังไง เพราะเรื่องนี้พี่เชื่อว่าทุกบ้านอ่ะก็คงสอนกันหมดนั่นแหละแต่เด็กอ่ะ นะคุณรู้สึกได้อย่างนั้นได้ยังไง นะว่าคุณแบบเพื่อนทำงาน นะกันงกๆแต่เราเนี่ยก็ เอาเปรียบกันอย่างเงี้ย นะแล้วคนแบบนี้เหรอที่จะต้องไปถือกฎหมาย จะต้องไปจับอาวุธ ปกป้องประชาชนเหรอ นะพูดตรงก็คือบ้า ปกป้องประชาชนเนี่ยนะ อยู่กัน 3-4 คนแค่นี้เนี่ยยังเอาเปรียบกันเลยเนี่ย นะพี่เห็นนะพี่เป็นติวเตอร์ที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนเนี่ยมากเลยนะแทบจะ24ชั่วโมงเลยเนาะ ถูกปะใกล้ชิดไหม ถ้ามากกว่านี้เราพี่ต้องไปนอนกับเราอะนะ ถูกปะต้องไปนอนห้องเดียวกันนะ ก็คงไม่ได้นอนกันนะ ถูกปะอาจจะต้องมีบางคนแบบ อึดอัดนะร้อนอะไรเงี้ย ก็เห็นนะเห็นหมดพฤติกรรมบางคนเนี่ยเห็นหมดรู้เลยว่าโอ้อันนี้ คนนี้นี่ ต้องแก้ไขอย่างนี้คนนี้ต้องแก้ไขอย่างนั้นแต่ทุกโจทย์ทุกเคสเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่เข้าถึงหมด นะครับเข้าถึงหมดและรู้ว่าต้องแก้ไขยังไง แล้วก็ต้องใช้จัดการวิธีการยังไง บางคนเขาดื้อมากนะ พ่อแม่บอกว่าครูหนุ่มช่วยอบรมสั่งสอนหน่อย ถ้าดื้อเนี่ยตีได้ตีนะแต่พี่บอกอ๋อผมไม่ตีครับ แต่พี่ใช้วิธีการดุ พอพี่ดุคนบางคนมากปุ๊บ อีกคนมาแล้วอ้าวเห็นพี่ดุคนนี้บ่อยๆปุ๊บ อ้าวเขาหมอบกับพี่หนุ่ม จริงๆเขาดื้อนะเขาเถียงนะถ้าอยู่ที่บ้านนี่กับพ่อแม่ด่านี่ ด่ากลับเลยนะ แต่กับพี่เนี่ยพอพี่สอนปุ๊บเนี่ยเขาให้เกียรติ ไอ้เราเนี่ยเห็นว่าเอ้ยพอพี่หนุ่มพูดปุ๊บเอ้าเขาไม่ตอบโต้พี่หนุ่ม สวมบทเลยทีนี้ใช้วิธีการเดียวกันกับพี่เลย ไอ้นี้เดือดร้อนไหม เดือดร้อนเขายอมกับพี่เท่านั้นแหละแต่พอคุณไม่พูดอะเขายอมไหมเขาก็สวนกลับอ่ะทีนี้ก็ทะเลาะกันอีก ถูกป่ะฉะนั้นอยู่ที่นี่เนี่ยทำหน้าที่ของตัวเอง นะเรื่องของคนอื่นเนี่ยเราก็ปล่อยให้ครูบาอาจารย์เขาจัดการถ้าเราเห็นว่ามันควรจะเสริมเพิ่มเติมยังไงก็มาบอกพี่ ไม่ต้องพอพี่เปิดปุ๊บเนี่ยลูกคู่ไม่ต้องตามนะ โอเคป่ะเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน มีหลายคนที่อยู่ที่นี่แล้วพี่มองว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะ แต่ยกตัวอย่างทุกคนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เอาเป็นว่าแค่บางคนแล้วกันใครที่พี่ไม่ยกตัวอย่างเนี่ยน้องก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ยกตัวอย่างผมพี่ไม่เห็นผมหรือเปล่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ดูอย่างพี่โดอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเด็กมีน้ำใจมากนะพี่โดเรียนพี่ตั้งแต่ม.1 อ่ะ จนตอนนี้จะม.5 ม.5 จะม.6 แล้วนะ เขาบอกการเวลาพิสูจน์คนนะ พี่โดอยู่พี่มา5 ปีเนี่ย การเวลาเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน เรื่องของความมีน้ำใจ เขาดื้อจริงนะพี่โดเนี่ย เขาดื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบไปดื้ออันตรายกับใครนะเขาดื้อในความคิดของตัวเองในสิ่งที่เขาอยากได้อยากทำอยากเป็น อันถ้าเกิดว่าใครจะให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย อันไหนถ้าเขาไม่เก็ตเนี่ยเขาก็จะดื้อ แบบนี้เรียกว่าดื้อไหม เรียกว่าดื้อไหมคนไม่ค่อยคอยตามความคิดคนอื่นนี่เรียกว่าดื้อไหม ยังถูกป่ะ ในทัศนะของพี่นะพี่ก็เลยไม่จัดว่าพี่โดเนี่ยเป็นเด็กดื้อ นะแต่เขาแค่ต้องการ บางสิ่งบางอย่าง นะด้วยตัวเขาเองแต่กับพี่เนี่ยเขาไม่เคยดื้อเลยนะ เขาถ่อมตนมาก เช่นเวลาเดินสวนกันอย่างเงี้ยเขาจะหยุดให้พี่เดินก่อน เมื่อก่อนตอนที่พี่อยู่ Ranong ก็มีครูอยู่ 5-6 คนนะทุกคนจะชมหมดเลยว่าพี่โดน่ารักให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ นะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย ถ้าเห็นพี่อยู่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหรือเห็นผู้ใหญ่อยู่เงี้ยเขาจะให้เกียรติผู้ใหญ่ก่อน นะไม่มีแบบอะไรที่จะข้ามหัวอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเด็กที่ดีและมีน้ำใจ นะครับ ตรงกันข้ามเด็กที่ตรงกันข้ามกับพี่โดมีไหม ก็มีนะไม่มีน้ำใจเห็นขยะตกเงี้ยหน้าห้องนะ 2-3 วัน ตกยังไงกระดาษชิ้นเดิมก็อยู่งั้นเดินข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ย ก็เห็นอยู่ นะบางทีเดินสวนผู้ใหญ่เงี้ยบางทีก็โอ้โหจะชนพี่จนแบบพี่ต้องหลบให้อ่ะ ก็มี นะพูดจาไม่ให้เกียรติ อันนี้ยังไม่มีใครในนี้ทำอย่างนั้นกับพี่นะ ก็ค่อยๆนั้นแหละกันแต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะบอกคือว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนรอบข้างโดยที่ไม่เอาเปรียบเขาแล้วก็โดยที่ไม่ให้เขาเอาเปรียบเรา นะบางเรื่องบางราวเงี้ยเห็นพี่หนุ่มทำได้เงี้ยบางทีเราก็อย่าไปเลียนแบบพี่เขามากนัก เรียกว่าพี่ก็จริงนะแต่ถ้าดูอายุเนี่ยบางทีรุ่นพ่อเลยนะ บางทีมากกว่าแม่เลยนะ ถูกป่ะ บางทีเขาให้เรียกว่าพี่เนี่ยเพราะว่าพี่อยากให้ตัวพี่เองเนี่ยมีความรู้สึกว่า เป็นวัยรุ่นกับทำงานกับวัยรุ่นน่ะจะมาทำตัวแก่งอกแงกงอกแงกได้ไหมก็ไม่ได้ไม่งั้นมันเกิดปัญหา แต่บางทีสังขารมันก็ไม่ไหวอ่ะพี่บอกอ้าวน้องฝากซื้อน้ำหน่อยฝากซื้อของหน่อย ถูกป่ะไหนๆก็ไปตลาดแล้วอ่ะฝากซื้อหน่อย ก็บางคนเลียนแบบไปฝากนู่นฝากนี่คนนู้นคนนี้ ถูกป่ะเรามีหน้าที่ต้องดูแลกันหรือเปล่า ในหมู่พวกเราอ่ะ มีป่ะ มีไหมแบบรับจ้างเป็นเบ๊ใครอะไรเงี้ย บางคนเขาอาจจะมีความสนิทสนมส่วนตัวโอเคก็นั่นไปแต่ถ้าเราไม่สนิทกับเขาเราก็อย่าไปนั่นเขาอะไรที่ทำเองได้ก็ทำอย่างพี่เนี่ยพี่ก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นพื้นที่ทำงานของพี่เนี่ย ขยะเนี่ยไม่ต้องมาเก็บเดี๋ยวพี่จัดการเองขนาดพี่เป็นครูนะ จะใช้เด็กก็ใช้ได้แต่บางอย่างเนี่ยเราก็ต้องทำเองไม่ใช่ว่าใช้ไปหมด ถูกป่ะไม่ใช่ว่า เอ้าเดี๋ยว เราไปกวาดห้องนอนพี่หน่อยไปพับผ้าห้องนอนพี่หน่อยเอาผ้าพี่ไปซักหน่อย เอาจานพี่ไปล้างหน่อย เคยไหมมีแบบนี้พี่สั่งใครแบบนี้ไหม ไปซักผ้าให้พี่หน่อยดิเนี่ยไหนๆก็ไปเอาเครื่องไปปั่นผ้าแล้วพี่ฝากตะกร้านึงมีไหม ไม่มีแค่คิดจะทำก็แย่แล้ว แต่พวกเราเนี่ยใช้เพื่อนแบบนี้มีไหมใช้พี่ใช้น้องมีไหม มี เฮ้ยล้างจานให้หน่อยกินเนี่ยกินเสร็จนะแต่ฝากเพื่อนล้างฝากน้องล้างมีไหม มีบ้างแต่พี่ทำไหมไม่ทำ ที่นอนเฮ้ยไปเก็บที่นอนให้พี่หน่อยดิ ก็ไม่มีแต่พวกเรามี นะครับคือที่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามาชมตัวเองนะแต่ว่าให้รู้ว่าเฮ้ยสถานะบทบาทอะเรามาฝึกเราต้องทำเองบางเรื่องอะไม่ใช่ว่า ให้คนนู้นคนนี้ทำให้บางทีน้องมันก็เกรงใจมันก็ทำให้แหละแต่ว่าเราก็ต้องรู้ตัวทำเองดีกว่า อย่างตัวอย่างคนหนึ่งที่พี่ว่าใช้ชีวิตได้ดีนะ พี่นัทแล้วกันนะ พี่นัทเนี่ยอยู่เนี่ยไม่ค่อยพูดกับใครนะ แต่เขาพูดนะแต่ว่าไม่ค่อยแบบไปหยอกใครแย่ใคร ไปทำให้ใครเดือดร้อน มีปะมีใครโดนพี่นัทด่าบ้างมีปะ มีไหมไม่มีนะเขาก็อยู่เขานิ่งๆไม่แย่ใครไม่หยอกใคร นะเขาก็ทำหน้าที่ของเขา เนี่ย ขอสองตัวอย่างจริงๆอยากจะยกตัวอย่างให้ครบทุกคนนั่นแหละ ขอสองตัวอย่างหนึ่งความมีน้ำใจเห็นขยะที่พงที่พื้นไม่ใช่ของเราเก็บได้ไหมถ้าคุณเก็บขยะตรงนี้ได้นะ ต่อไปเวลาคุณเป็นทหารตำรวจอ่ะคุณก็จะทำเพื่อคนอื่นได้ ในสิ่งที่มากกว่านี้บางครั้งเราอาจจะต้องเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเราเลยนะ อย่าว่าแต่เอนกล้ามเนื้อไปหยิบขยะที่ตกบนพื้นนะต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยชีวิตคุณต้องสละได้นะ ไอ้เรื่องแค่นี้คุณยังไม่สละไม่มีน้ำใจเนี่ยมันไม่มีหรอกไอ้พวกที่แบบว่าจะไปเสียสละขั้นชีวิตขั้นสูงอ่ะ ไม่มีหรอก เดี๋ยวมันจะมีแบบนี้เว้ย เฮ้ยพี่หนุ่มเดินมาข้างหลังว่ะเฮ้ยขยะอยู่ข้างหน้าว่ะเฮ้ยพี่หนุ่มอยู่ข้างหลังว่ะ ก้มเก็บ ถูกป่ะแต่พอพี่หนุ่มไม่อยู่ปุ๊บไม่มีใครเห็นปั๊บเอาตีนเขี่ยเลยนะบางทีก็ทิ้งเลยเนี่ยทิชชู่เนี่ยมันมาได้ยังไงมันปลิวมาจากข้างนอกได้ยังไง มันก็เกิดจากพวกเราอะไร และอยากให้มีนะใครที่เห็นคนทำไม่ถูกต้องเนี่ยอยากให้พูดกับพี่นะมาบอกพี่ก็ได้ทักไลน์บอกก็ได้ นะการเป็นทหารตำรวจเนี่ยเมื่อคุณเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องกล้าพูดนะ ไม่ใช่ไปเกรงใจนะเห็นคนทำผิดแล้วเกรงใจกลัวเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าอย่างนั้นจบเลยนะ มีตำรวจอยู่คนนึง นะเห็นโจรเนี่ย กำลังปล้นจี้ผู้หญิงเนี่ยโอ้ดูกล้ามโจรมันแข็งแรงเว้ย เงียบดีกว่าไม่ใช่เรื่องของเราไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็โดนข่มขืนไปอย่างเงี้ยเป็นโจรเป็นตำรวจไม่ได้นะคนแบบนี้เนี่ย ถูกป่ะอย่างน้อยๆคือเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องบอกคุณต้องพูดถ้าคุณใช้กำลัง สิ่งที่คุณมีด้วยตัวเองไม่ได้คุณเกรงว่าจะเป็นอันตรายเนี่ยคุณก็ไปบอกคนที่เขา รับผิดชอบดิ ถูกป่ะ เนี่ยพูดถึงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนึกถึงพี่ปุณเลยเนี่ยพี่ปุณเนี่ยเขาบอกพี่หมดเลยนะ เนี่ยคนเนี้ยน่าจะเหมาะที่จะเป็นทหารตำรวจ เดี๋ยวพี่จะดูแล้วกันนะว่าใครว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นปรากฏของพวกเราหรือเปล่านะครับ เพื่อให้อีกไม่กี่วันที่เหลือเราจะได้เป็นกลุ่มก้อนที่มีวินัยสูงสุด เข้าสู่การสอบไม่ใช่ยิ่งอยู่ยิ่งเละยิ่งสนิท ยิ่งเอาเปรียบยิ่งสนิทยิ่งเละไม่เอา โอเคปะสอบไปเหลืออีกสองเหล่าน้องยังต้องทำงานให้หนักขึ้นให้คิดว่าสองเหล่าที่ผ่านไปเนี่ยคุณสอบไม่ติดอะไรเลยสักเหล่า ในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะสำหรับพี่เคนพี่นัทที่ไม่มีโอกาสสอบแล้วดอทอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสสอบแล้วอย่างเงี้ย คุณจะจบภารกิจนี้ความฝันนี้อย่างไร คุณจะมีโอกาสอีกสองเหล่าทำให้เต็มที่ วันข้างหน้าถ้าเคนมีลูกนัทมีลูกดอทมีลูก ถ้าลูกบอกว่าพ่อผมอยากเป็นนักบินอย่างน้อยๆก็ เวลาจะดุลูกจะบอกลูกก็พูดได้เต็มปาก ถูกปะ มันเป็นฉากชีวิตหนึ่งของเราอ่ะฉะนั้นคนเราตัวเราถ้าไม่รักษา ไม่รู้จักสร้างอนาคตให้กับตัวเองเนี่ยก็จบพี่ว่าคนแบบเนี้ย นะต้องมีอะไรให้สูญเสียอีกเยอะ นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายคือความเก่งในการเรียนเนี่ยไม่ใช่ตัวบ่งบอกความสำเร็จนะการอยู่กับผู้อื่นแล้วมีน้ำใจ มีน้ำใจเผื่อแผ่เป็นประโยชน์ <coughs> มีคุณค่านั่นแหละครับคือคนที่ดีในทัศนะของพี่นะ โอเคนะเมื่อเราเรียนเก่งเราก็อย่าไปดูถูกคนอื่นเมื่อเราแข็งแรงเราก็อย่าไปดูถูกคนที่อ่อนแอ ถ้าเราเรียนเก่งเราก็แบ่งปันดิ เฮ้ยอาร์มตรงนี้อาร์มเข้าใจเปล่ามาไม่เข้าใจมาพี่สอนมา มีนเข้าใจไหมตรงนี้มีนทำไม่ได้ใช่มาเดี๋ยวพี่สอนมาเดี๋ยวเราสอนมา อะไรเงี้ย เราแข็งแรงกว่าใช่ไหม อ้าวเฮ้ยน้องมาน้องมาวิ่งด้วยกันมาเดี๋ยวพี่ลากให้มาเฮ้ยน้องทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิเนี่ยคนแบบเนี้ยอยู่แล้วมีประโยชน์ นี่แหละคือคนที่ดีในศาสนาของพี่ นะครับโอเคก็ฝากทิ้งท้ายไว้เช้านี้นะขอให้ วันที่เหลือเนี่ยเป็นวันที่เราเข้าสู่สนามสอบดีที่สุดแล้วเมื่อพี่เจอผู้ปกครองเรา แล้ววันประกาศผลสอบถ้าออกมาว่าเราไม่ติดพี่จะพูดได้เต็มปากว่าพี่ติวพวกเราอย่างเต็มที่ให้สมกับเงินที่พ่อแม่เรารับมานะครับพี่ต้องการสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวพี่เองด้วยเหมือนกันนะโอเคเราต้องช่วยกันนะครับทุกคนพ่อแม่เราอยู่นะ